Nopadol's Story, a life changing story.
สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Nopadol's Story Podcast นะครับแล้วก็วันอาทิตย์นะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Sunday Reflection หรือสะท้อนคิดวันอาทิตย์นะครับ เช่นเคยครับ จะมา เรียกว่า Update Personal OKR หรือการตั้งเป้าหมายส่วนบุคคลของผมนะครับ ซึ่งจะเป็นแนวทางแล้วกันนะครับสำหรับคนที่อยากที่จะมีเป้าหมายนะครับ แล้วก็อยากที่จะใช้แนวคิด OKR ซึ่งย่อมาจากคำว่า Objective and Key Result เนี่ยในการตั้งเป้าหมายนะครับ ผมทำมาตลอดหลายปีที่ผ่านมา แล้วก็ประสบความสำเร็จคำว่าประสบความสำเร็จเนี่ย ไม่ได้แปลว่าต้องบรรลุทุกข้อที่เราตั้งเป้านะ จริงๆแล้วจะมีบางข้อที่เราก็ไม่ได้ แต่ว่าเราก็จะเห็นนะครับว่ามันมีความก้าวหน้า อย่างน้อยๆเนี่ยมันดีกว่าไม่ตั้งแน่ๆนะครับ เริ่มต้นกันเลยนะฮะ Objective ที่ 1 เรียนรู้และพัฒนาตัวเองอย่างต่อเนื่อง Key Result 1.1 อ่านหนังสือสะสมให้ครบ 90 เล่ม สะสมนี่คือสะสมตั้งแต่ต้นปีจนถึงปลายไตรมาสที่ 3 ซึ่งเดือนนี้เดือนสุดท้ายของไตรมาสที่ 3 ของปีนี้แล้วนะครับ ถือว่าเร็วไหมนะครับ หลายคนอาจจะรู้สึกว่าเร็วนะ ไม่รู้นะ บางคนอาจจะช้าก็ได้ แต่ว่าส่วนตัวผมคิดว่าเร็วนะรู้สึกว่าผ่านปีใหม่มาไม่นานนี้เองนะครับ เผลอแป๊บเดียวเดือนกันยายนอีกแล้วนะครับ ก็ 90 เล่มผมทำได้ตั้งแต่วีคที่ 3 แล้วนะครับของไตรมาสนี้จริงๆ ตอนนี้ไปแล้ว 111 เล่ม ก็ถือว่า ไกลกว่าเป้าเยอะมากนะครับ ไกลกว่าเป้าเยอะมาก อ่านหนังสือเป็นสิ่งที่ผมทำเป็นประจำอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นเนี่ย ก็เลยไม่ค่อยแปลกใจเท่าไหร่นะครับ ถึงแม้ว่าระยะหลังเนี่ยจะพยายามนะอ่านภาษาอังกฤษให้มากขึ้นนะครับ แต่ว่าก็สารภาพ อดใจไม่ได้ บางทีก็เจอหนังสือไทยเล่มเจ๋งๆดีๆเนี่ยก็หยิบมาอ่าน เพราะว่าผมไม่ได้เอาแบบว่าจะเอาตัวเลขอย่างเดียวอะนะทำไมถึงพูดแบบนั้นต้องบอกว่าเดี๋ยวเราจะเห็นข้อที่ 2 เราอ่ะพูดข้อที่ 2 เลยเดี๋ยวอธิบายทีเดียว Key Result 1.2 นะครับ อ่านหนังสือภาษาอังกฤษสะสมให้ครบ 39 เล่ม คือตั้งแต่ต้นปีจนถึงปลายไตรมาสที่ 3 ให้ได้ 39 ตอนนี้ยังได้ 31 เลย อันนี้คือช้านะครับ ต้องเรียกว่าช้า เพราะว่าเราเหลืออีกประมาณสัก 2-3 สัปดาห์เท่านั้น แล้วเหลืออีกประมาณ 8 เล่มเนี่ย ภาษาอังกฤษทำได้ยากมากนะครับทำได้ยากมาก ก็เลยที่เมื่อกี้จะเล่าก็คือว่าไปอ่านไทยมันก็ทำให้อ่านอังกฤษได้น้อย ตอนหลังๆก็พยายามจะอ่านอังกฤษเยอะ เพราะว่าหนังสือเป้ารวมเนี่ยไอ้ที่ 90 เล่มเนี่ยเราไปแล้ว 111 เป้ารวมเนี่ยทะลุไปสบายๆเลย แต่พอมาเป้าของภาษาอังกฤษเนี่ยมันยังไม่ได้ก็เลยพยายามจะ shift mode ก็คือเปลี่ยนจากการอ่านหนังสือภาษาไทยเนี่ยมาเป็นอ่านหนังสือภาษาอังกฤษให้มันเยอะขึ้น เพราะว่าภาษาอังกฤษอ่านช้ากว่าภาษาไทยนะครับ เนื่องจากเป็นภาษาที่เราไม่คุ้นเคยเท่าภาษาไทย แล้วก็เคยเล่าให้ฟังแล้วว่าหนังสือภาษาอังกฤษจะหนากว่า แล้วก็มีเทคหรือตัวอักษรที่แน่นกว่าภาษาไทยนะครับ แต่ก็สัปดาห์ที่ผ่านมาก็จบไปแล้วเล่มหนึ่งนะครับ จบไปได้แค่เล่มหนึ่ง ที่เหลือเนี่ยประมาณ 3-4 เล่มเนี่ยอ่านประมาณครึ่งเล่มทั้งนั้นเลย อยู่ประมาณครึ่งเล่มก็คิดว่าไตรมาสนี้คงยังไม่สำเร็จนะครับ 39 เล่มนะครับ Key Result 1.3 ส่งบทความไปวารสาร 1 บทความนี่สารภาพ ว่าด้วย commitment ปัจจุบัน ยังไม่ได้เริ่มทำตรงนี้มากนักนะครับทำไปแล้วก็หยุดทำไปแล้วก็หยุดนะครับ ก็ยังไม่มีความก้าวหน้านะครับ Objective ที่ 2 แบ่งปันความรู้เพื่อทำให้สังคมดีขึ้น Key Result 2.1 คือออกหนังสือ 2 เล่ม อันนี้ก็คงคิดว่าน่าจะได้ 1 เล่ม 1 เล่มนิดๆอ่ะ1เล่มนิดๆทำไมอาจารย์บอกว่า 1 เล่มนิดๆ เพราะว่าไอ้เล่มที่2นะที่ออกมาเขียนด้วยกัน 10 กว่าคน ก็ถ้าจะนับก็เป็น 1.1 เล่ม แต่ว่าไม่นับดีกว่า 1 เล่มที่ออกคือ Rethink นะครับ เพราะชีวิตคือการคิดหลายชั้นนะครับ ก็จะเรียกว่าเป็นเล่มล่าสุดที่เขียนคนเดียวนะครับ อีกเล่มหนึ่งก็คือ ชีวิตสู้กลับแบบนี้ทำไงเนี่ยก็เขียนกัน 10 คนอันนั้นก็ขออนุญาตไม่ได้นับกันละกันนะครับ Key Result 2.2 มีคนฟังพอดแคสต์20,000 ดาวน์โหลดต่อวัน ทำได้ 1540 ดาวน์โหลดต่อวัน แปลว่าใกล้เคียงกับ 2-3 สัปดาห์ที่ผ่านมานะครับ ก็มีคนฟังอยู่ประมาณหมื่นกว่าคน ซึ่ง ถือว่าเยอะมากนะครับ เยอะมาก ถึงแม้ว่าในไตรมาสนี้เคยพุ่งไปถึง 18,000นะ แต่อันนั้นก็อาจจะไม่ใช่เลเวลปกติแล้วกัน เพราะว่า ตัวเลขมันสวิงยังไงครับ เพราะว่ามันมีบางตอนต้องยอมรับว่ามีบางตอนเนี่ยคนฟังเยอะนะครับ อาจจะเป็นตอนที่ ไม่แน่ใจท่านไหน อาจจะเป็นอินฟลูเอนเซอร์หรือว่าคนที่มีคนติดตามเยอะเนี่ยนะครับ ช่วยกรุณาแชร์ไปปุ๊บโหยอดมันก็พุ่งขึ้นมา แต่ว่ามันไม่ได้เขาท่านไม่ได้แชร์ทุกตอนไงเพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็จะพุ่งมาบางช่วงบางตอนเท่านั้นนะครับ แต่ก็แค่นี้ก็ดีมากแล้วต้องใช้คำนี้เลยนะเพราะว่าเป้าหมายผมไม่ได้อยู่ที่เรื่องของจำนวนผู้ฟังอย่างเดียว แต่ว่าอยู่จริงๆอ่ะผมเคยพูดมาตลอดว่า วัตถุประสงค์หลักของผมคือมีคนฟังแล้วเอาสิ่งที่ผมพูดเนี่ยไม่ใช่ทั้งหมดก็ได้นะ บางช่วงบางตอนบางเรื่องเนี่ยเอาไปใช้ประโยชน์ได้แค่นั้นผมก็ปลื้มใจแล้วก็ดีใจมากๆแล้ว แต่ก็ยังไม่รู้ว่าจะวัดยังไงก็เลยขอเป็นการวัดคล้ายๆ ภาษาอังกฤษก็เรียกว่า surrogate indicator ใช้ศัพท์ วิชาการหน่อย คือมันเป็นตัววัดที่มาทดแทน เป็นตัวแทนในลักษณะที่ว่า อ่ะก็ไม่รู้ว่าใครใช้ยังไงก็assume ว่าถ้าเกิดคนฟังเยอะก็น่ามีโอกาสที่คนเอาไปใช้ประโยชน์ได้เยอะนะครับ อันนี้คือตัววัดนี้นะครับ Key Result 2.3 มีองค์กรเข้าร่วม OKR Fast Track 3 องค์กร ยังที่มีติดต่อแบบเป็นเรื่องเป็นราวทางการใน 1 องค์กรนะครับ ที่เหลือคือโทรมาบ้างอะไรบ้างแล้วเรายังไม่ได้คุยยังไม่ได้ finalize เป็นลักษณะของเอกสารนะครับ ก็ยังขออนุญาตไม่นับ แต่ก็มีหลายคนโทรเข้ามานะครับ อันนี้ทางทีมเจ้าหน้าที่ของมหาลัยธรรมศาสตร์แจ้งมานะครับ เพราะว่าให้เบอร์ทางเจ้าหน้าที่ไว้นะครับ ที่เขาดูแลโครงการนี้นะครับ เอาเป็นว่าใครสนใจก็ inbox มากันแล้วกัน เดี๋ยวจะ ให้เบอร์ติดต่อไปนะครับ Objective ที่ 3 มีสุขภาพกายและสุขภาพจิตที่ดี Key Result 3.1 วิ่งสะสมให้ได้ 600 กิโลเมตร ยังอยู่ที่ 318.4 นะครับ ก็หลายสัปดาห์ที่ผ่านมาแล้วนะครับ ผมเล่าให้ฟังแล้วว่าผมเปลี่ยนแนวทางการออกกำลังกายนิดนึง วิ่งน้อยลงจริง แต่ว่าก็มาเน้นการออกกำลังกายโดยการ ตีแบดแทนนะครับ สัปดาห์ที่ผ่านมาก็ตีแบดไป2รอบ 2 ครั้งจริงๆ ตอนแรกก็เขาตีกันครั้งเดียวนะในสัปดาห์ไปขอเขาเองอะว่าใครมาอีกวันไหมอะไรเงี้ยนะครับ ก็อยากที่จะตีแบดนะครับ ทำไมถึงอยากเคยเล่าแล้วนะครับ มันสนุกกว่า ส่วนตัวผมนะ ผมไม่ได้บอกว่าวิ่งไม่สนุกนะ บางคนเขาวิ่งเขาก็มีความสุขของเขาวิ่งอย่างง่ายครับ เพราะมันอยู่กับตัวเองครับ มันไม่ต้องไปรอใคร แต่ว่าตีแบดก็จะยากหน่อย เพราะว่ามันก็ต้องอย่างน้อย4คน อาจารย์ไม่ตีคู่อ่ะ เอ้ยไม่ตีเดี่ยวอ่ะ ลองแล้วเหนื่อยไป ไม่หนุก ตีคู่มันกว่านะครับ ตีคู่มันกว่า ส่วนตัวนะ ส่วนตัว สำหรับผมเนี่ยอันไหนๆพูดนิดนึงนะ ต่อยอดนิดนึง ผมไม่ได้ซีเรียสแพ้ชนะนะครับ บางคนบอกตีคู่แต่คู่เราไม่เก่งคู่เรามันไม่ดี โอ้ยไม่ คือคุณไม่ตีคุณตีออกกำลังกาย คุณไม่ได้ตีเอาแชมป์โลกนะ ไม่ซีเรียสเลย ตีกับใครก็ได้ ตีเสียผมไม่ว่าอะไรเลย แล้วผมก็ตัวตีเสียด้วย เอางี้แล้วกัน <laughs> คือบางทีก็เกรงใจคนอื่นนะ แต่กวนผมเนี่ยก็ไม่มีใครมาตำหนิติเตียนว่าไม่เอาหรอกแกห่วยอะไรเงี้ย ผมเคยเจอเหมือนกันนะ อันนี้ออกนอกเรื่องไปนิดนึงก็แล้วกัน คือบางคนเขาซีเรียสนี่ผมเลิกเล่นนะ คือซีเรียสแบบโอ้ยคือเยอะอะ <laughs> คือก็เลิกอะไม่หนุกอะผมไม่เล่นแล้วผมออกกำลังกายอะนะครับ โอเคไปดูต่อนะครับ Key Result 3.2 มีน้ำหนักตัว 79 กิโลกรัมยังอยู่ที่ 82.7 นะครับ เพิ่มมาจาก week ที่ผ่านมา 82.6 ยังถือว่าเลเวล 82 เนี่ยติดกันมาประมาณ 5 week ละ 5 สัปดาห์ละนะครับ ถ้านับจริงๆ 7 สัปดาห์แล้วโอ้ผมว่านี่แอบดูใน OKR Diary นะ ทั้งเดือนเลยแหละ ไม่ใช่ทั้งเดือนเนี่ย2เดือนที่ผ่านมาเนี่ย มีแตะ 81 กับ 80 อยู่แค่ 2 สัปดาห์เองนอกนั้น 82 ขึ้นทั้งหมดเลย ไม่รู้เป็นอะไรนะครับ อาจจะออกกำลังกายน้อยลงหรือเปล่า หรือว่าเราปล่อยตัวปล่อยใจในการกินเยอะขึ้นก็เป็นไปได้ ผมว่าเรื่องน้ำหนักเนี่ย ต้องเรียกว่าเป็นการ กินมากกว่านะ ผมว่าจะกินมากกว่า เพราะว่าออกกำลังกายเนี่ยมันก็ช่วยลดได้แหละ แต่ว่ามันไม่ได้เยอะมากนะครับ เอาเป็นว่าก็พยายามต่อพยายามต่อเป้า 79 เนี่ยก็แบบ4กิโลก็ไม่ง่ายนะครับ เกือบ 4 โลก็ไม่ง่ายนะ Key Result 1.3 อยู่กับครอบครัวสะสม 75 วัน ตอนนี้ทำได้ตั้งแต่ week ที่ 7 แต่ว่าตั้งแต่ week ที่ 7 มาเนี่ยนะ เพิ่มได้แค่ 2 วันเอง คือ week นี้เป็น week ที่ 10 แล้วนะครับ ตอนนี้อยู่ที่ 78 วัน แต่ว่าก็ถือว่าทะลุเป้าหมายไปแล้วนะครับ อันนี้คือ อัปเดตนะครับ Personal OKR ก็อย่างที่เรียนนะครับ อยากกระตุ้นให้กับหลายๆ คนได้ทดลองทำกันดูนะครับ แล้วบางข้อจะทำไม่ได้ก็ไม่เป็นไรอย่างวิ่งเนี่ยผมก็ทำไม่ได้ต้องยอมรับนะครับ น้ำหนักก็ยังไกลอยู่นะครับ ก็ไม่ไกลมากแต่ว่าก็ยังไกลอยู่ วิจัยก็ยังทำไม่เสร็จนะครับ ก็จะมีหลายข้อท่านจะเห็นว่าผมไม่ได้ทำปุ๊บแล้วบรรลุมันทุกเรื่องนะไอ้เรื่องที่ทะลุไปเยอะก็มีอ่านหนังสือเนี่ยก็เยอะเลยถ้าภาษาอังกฤษก็ยังไม่ได้นะครับ บางเรื่องก็สูสี บางเรื่องก็มาได้แค่ครึ่งเดียวออกหนังสืออะไรเงี้ย ทำเถอะนะครับ มันไม่ต้องไปกดดันตัวเองนะ มีคนถามว่าถ้าทำไม่ได้แล้วทำยังไงก็ทำไม่ได้ก็ถูกแล้วครับ เพราะว่า OKR เนี่ยมันต้องตั้งให้ทำไม่ได้นะ ตั้งให้มันทำง่ายๆ ไม่รู้จะไปตั้งทำไมนะครับ โอเคสำหรับ Sunday Reflection เนี่ยก็ขอเล่าเรื่องความประทับใจ แล้วก็ขอถือโอกาสขอบคุณหลาย ๆ เรื่องนะครับ เอาเหตุการณ์แรกเลยเป็นเหตุการณ์ที่เพิ่งเกิดขึ้นวันนี้เลย ก็วันนี้ผมอัดวันเสาร์นะผมทำรายการไม่ใช่รายการสิ ผมจัดอีเวนต์อันหนึ่งนะครับที่ธรรมศาสตร์ ชื่อว่า MBA Thammasat Talk ครั้งที่1นะฮะเล่าวัตถุประสงค์ให้ฟังนะครับ จริงๆอาจจะไม่ค่อยได้มาประชาสัมพันธ์เพราะมีเหตุผลจะเล่าให้ฟังจนวันนี้เลยนะครับ คืองี้ ผมมีความคิดว่าใน MBA ธรรมศาสตร์เนี่ยผมจัดพอดแคสต์ก็จะมีเรื่องราวต่างๆ นานาแล้วเนี่ย ผมก็เลยมีจุดประสงค์อย่างแรกก็คือผมอยากให้ศิษย์เก่าเนี่ยเข้ามา มี เข้ามา get together กันอีกครั้งหนึ่งนะครับศิษย์เก่าจะได้มาเจอกันมานั่งพูดคุยกันมาอะไรอย่างเงี้ยผมอยากให้ศิษย์เก่าได้มีโอกาสมาเจอกัน ก็คุยกับกลุ่มศิษย์เก่าแล้วก็คิดว่ากิจกรรมหนึ่งที่เราทำได้เลยเนี่ยก็คือการบรรยายเรื่องราวความรู้ต่างๆ ให้กับศิษย์เก่า แล้วก็ ประชาสัมพันธ์ในกลุ่มศิษย์เก่าให้ศิษย์เก่าเข้ามานะครับ รวมทั้งศิษย์ปัจจุบันด้วยฮะศิษย์ปัจจุบันเนี่ยเขาจริงๆเขามาเรียนกันอยู่แล้วเนี่ยถ้าเขาว่างเขามีโอกาสเขาอยากจะมาอัปเดตความรู้เรื่องอื่น ๆ ที่อาจจะไม่ได้อยู่ในห้องเรียนหรือว่าอยู่ในห้องเรียนแต่ว่ามันเป็น special guest หรือว่าอะไรต่างๆเนี่ย ก็สามารถมาร่วมได้นะครับ พอคิดปุ๊บก็ยังไม่มีโอกาสได้ทำแต่ว่าจนถึงเนี่ยวันที่ 9 กันยาเนี่ยที่ผ่านมาแล้วเนี่ยนะครับ ก็เลยจัดนะครับเลยจัด คราวนี้พอจัดเสร็จปุ๊บเนี่ยผมก็ประมาณการไม่ค่อยถูก ผมคิดว่าศิษย์เก่าเนี่ยก็แหมเรายังไม่ได้มีฐานข้อมูลแบบ เป๊ะๆยิงอีเมลได้ทุกคนอะไรเงี้ยเรากำลังทำกันอยู่นะฮะเรื่องนั้นกำลังทำกันอยู่เนี่ย แต่ว่า เอานะผมมีเพื่อนใน Facebook หลายคนก็เป็นศิษย์เก่านะครับ แล้วก็มีไลน์กลุ่มศิษย์เก่าอยู่บ้างนะครับ ก็เลยทำอีเวนต์นี้ขึ้นมาปุ๊บจองห้องไว้แล้วเรียบร้อยนะครับ ก็เป็นห้องเรียนห้องหนึ่ง ซึ่งห้องเรียนก็จะจุคนได้เต็มที่เนี่ยประมาณ 60-70 คน ซึ่งผมก็คิดว่าเฮ้ยผมเริ่มจากศิษย์เก่าประมาณ 60-70 คนเนี่ย ก็พอน่าจะพอแล้วล่ะนะน่าจะโอเคผมก็ไม่เอาตรงๆ ผมก็ไม่คิดว่าจะมีคนเข้ามาเยอะนะครับ ประกาศตู้มผมก็ให้ศิษย์เก่าก่อนผมไม่ลง Facebook ผมไม่ออกสื่ออะไรทั้งสิ้นนะครับผมก็ไปในกลุ่มศิษย์เก่า แล้วผมก็โพสต์บอกว่าเฮ้ยมีเรื่องผมก็จัดเรื่องที่ผมเชี่ยวชาญแหละเรื่อง OKR นะครับ10 เคล็ดลับทำ OKR ให้มีความสุขนะครับ แล้วอีกประการหนึ่งก็คือผมอยากเชิญคนที่เขาเป็นตัวอย่างนะเป็นเคสนะครับ ทำในองค์กรจริงนะครับมาเล่าให้ฟังด้วยผมก็เลยไปติดต่อคุณ CK จาก Fastwork หลายคนคงรู้จักคุณ CK นะครับผมเป็นคนหนึ่งที่ชื่นชมเลยคือชื่นชอบและชื่นชมคุณ CK นะผมว่าเป็นคน ผมขอใช้คำว่าคนหนุ่มเลยนะคือหนุ่มจริงๆนะครับ ที่มีพลังเยอะมากมี passion เยอะมาก ผมติดตามในสื่อโซเชียลมีเดียอะไรต่างๆแล้วคุณ CK เนี่ยก็เคย ให้ผมมาเป็นที่ปรึกษาในการใช้ OKR ที่ Fastwork นะครับคุณ CK เข้ามาแล้วเป็นคนที่แบบ ผมทำงานคุณ CK มา 10 เดือนนะครับเป็นที่ปรึกษาในการใช้ OKR ที่ Fastwork แล้วผมรู้สึกว่า โอ้โห Fastwork work แน่ๆเพราะว่า CEO เข้าฟังทุกครั้งนะครับ ที่จัด session ให้คำปรึกษาเนี่ยคุณ CK เข้าทุกรอบนะครับ ก็เลยคิดว่าตรงนี้จะเป็นจุดที่น่าจะดีก็เลยเชิญคุณ CK ซึ่งคุณ CK ก็ยินดีนะครับแล้วก็มา ประเด็นคือประกาศตู้มไหม เฉพาะศิษย์เก่าศิษย์ปัจจุบันเนี่ย87 วันเดียวนะ80 90 คนน่ะคือโหคือห้องไม่พอแล้วคราวนี้เอาละ คือยังไงดีอ่ะเพราะว่าห้องไม่พอนี่งานใหญ่อ่ะ คือคนเข้ามาแล้วไม่มีที่นั่งนี่ซวยนะแต่ว่าประกาศเขาแล้วแล้วบอกเขาไม่ให้มาก็ไม่ใช่ใช่ไหม ก็วิ่งกันหาห้องนะฮะ สุดท้ายก็ต้องไปขออนุญาตคณะนะครับทางคณะก็ บริหารจัดการให้ผมก็ต้องขอบคุณ แล้วก็ขออภัยคนที่ไป รบกวนนะครับเพราะว่าห้องบางทีมันจองเป็นห้องสอนไว้แล้วเงี้ยเป็นห้องใหญ่นะครับรับคนได้100กว่าคนเนี่ยก็เลยต้องขอให้ห้องสอนนะไปสอนอีกที่นึงแล้วผมขอใช้ห้องนี้เพราะว่าห้องสอนนักศึกษาจะ พอสำหรับห้องเล็กกว่านั้นน่ะ ก็เลยได้ห้องใหญ่นะครับ100กว่าคนแล้วไหนๆ100กว่าคนแล้วเนี่ยเราก็ประกาศ Public ไปด้วยเลยสำหรับคนข้างนอกที่อยากที่จะลงทะเบียนโอ้ลงทะเบียนมาแบบ180 คนนะต้องปิดลงทะเบียนนะครับเพราะว่าไม่ถ้าเปิดต่อไปเรื่อยๆเนี่ยอาจจะทะลุ200ได้เลยนะผมมั่นใจนะถ้าโปรโมตต่ออีกนิดนึงเนี่ยนี่ไม่ต้องพูดถึงยิง ad นะครับแค่โปรโมทแปะใน Facebook นี่แบบเข้ามาเต็มไปหมด ซึ่งก็ดีใจมีทั้งศิษย์เก่าศิษย์ปัจจุบันแล้วก็ คนบุคคลภายนอกที่สนใจหลายๆคนเนี่ยเข้ามาฟังนะครับก็ได้มีโอกาสได้พูดนะวันนี้ก็พูดกันเต็มที่นะครับผมก็เล่าเรื่องเกี่ยวกับ OKR 10 เคล็ดลับต่างๆนะครับแล้วก็ คุณ CK ก็เอาตัวอย่างของ Fastwork เอามาโชว์ให้ดู เรากะว่า2ชั่วโมงจะพอนะคุยคุณ CK ไว้ว่าประมาณนี้เดี๋ยวนานไปเขาจะเบื่อ คุณ CK เขาก็บอกว่ากำลังดีกำลังดีแต่ว่าเราพูดกันไปเกือบ2ชั่วโมงครึ่งนะครับ ถ้าคุณ CK ไม่มีงานต่อตอนบ่ายนี้เผลอๆคนยังถามกันไม่จบนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย ก็ถือโอกาสมาขอบคุณแล้วก็เป็นอีกหนึ่ง session ใครที่พลาด ไม่ต้องเสียใจ ผมคุยกับคณะ เพราะว่าผมต้องปิดรับ จะเรียกว่าอะไรนะ ปิดการลงทะเบียนนะเพราะคนมันล้นมากๆ คุยกับคณะเลยให้ ทำ Facebook Live ไว้นะครับ คณะก็ต้องขอบพระคุณศูนย์สื่อสารของคณะพาณิชยศาสตร์และการบัญชีมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์เนี่ย ก็ได้ทำตรงนั้นเรียบร้อย แล้วก็มีอยู่ในเพจ จะเพจไหนสะดวกเอาเลยฮะ เพจ Nopadol's Story ถ้าท่าน Follow อยู่แล้วเข้าไปดูได้ ของเมื่อวานนี้ไลฟ์อยู่นะครับ 2 ชั่วโมงครึ่ง ใครสะดวกที่แบบอยากจะเฉพาะเจาะจงก็คือเพจ MBA ธรรมศาสตร์ก็ไลฟ์อยู่นะครับ จริงๆมีเพจหนึ่งคือธรรมศาสตร์ Business School นะครับ ก็มีคนเข้ามาฟังอยู่เยอะพอสมควรนะครับ อันนี้เป็นอีเวนท์ที่ผ่านมาในสัปดาห์นี้นะครับอีกเรื่องหนึ่งก็เป็นเรื่องต่อเนื่องนะครับ ผมก็เลยถือโอกาส เลี้ยง ศิษย์เก่าที่มาฟังนะครับ ก็ไปทานข้าวกันนี่แหละ ก็บอกว่าเฮ้ยฟังเสร็จแล้วไปทานข้าวกันอะไรเงี้ย ก็ได้อัปเดตเจอศิษย์เก่าแล้วทุกรุ่น อันนี้เป็น จะเรียกว่าอะไรอ่ะเป็นเป้าหมายผมอีกอันนึงอ่ะที่จัดอีเวนต์เนี่ยคือจัดมาแล้วอยากให้ get together แล้วศิษย์เก่านี่มีตั้งแต่รุ่นแบบรุ่น 50 นะ รุ่น 50 คือเข้ามาเรียนปี 50 นะกับรุ่นล่าสุดที่เพิ่งเป็นศิษย์เก่าหมาดๆคือรุ่น 64 อ่ะนั่งโต๊ะกินข้าวด้วยกันอัปเดตชีวิตกันนี่แลก IG กันแลกไลน์กันโอ้ยมันสนุกสนาน แต่นี่คือสิ่งที่อยากให้เกิดขึ้นนะครับเรามาเรียนเนี่ยเราได้connection เราได้เจอเพื่อนในรุ่นเดียวกันแล้วเนี่ยผมอยากให้เรามาเจอ รุ่นพี่รุ่นน้องรุ่นอะไรแบบแล้วโอ้โหมันไปได้อีกไกล ตอนนี้อีกอันนึงที่ผมกำลังทำอยู่เนี่ยคือการทำ Database ของศิษย์เก่า MBA นะครับ ก็เดี๋ยวต่อไปอาจจะ search เจอเชิญ session แบบนี้จะมีมาเรื่อยๆนะครับ ก็ถือโอกาสวันอาทิตย์ก็แล้วกันนะมาเล่าแนวคิดนี้ให้ฟังแล้วกันว่า ผมเจออะไรมาในอาทิตย์นี้ แล้วก็กิจกรรมอะไรที่รู้สึกชอบนะครับ รู้สึกแบบประทับใจ อีกหนึ่งกิจกรรมก่อนหน้านี้วันศุกร์ เชิญคุณวรงค์ทิวทัศน์นะผมเรียกว่าคุณป๊อก ซึ่งเป็นอดีตผู้รักษาประตูทีมชาติไทย มาให้ความรู้นักศึกษาในวิชา Sport Operation Management โอ้ชอบมากเพราะว่าคุณป๊อกเนี่ยผมเจอมีโอกาสได้ทำงานร่วมกันอยู่ 20 ปีที่แล้วนะครับ หลังจากนั้นคุณป๊อกก็ไปเติบโตในวงการสายการบริหารสโมสรกีฬาสโมสรฟุตบอล เป็นผู้บริหารของไทยลีกนะครับ ทำอะไรหลายอย่างนะครับ จนเป็นที่รู้จักในวงการมากๆนะฮะ แล้วเขาก็มาสอนนักศึกษาเรื่องเกี่ยวกับวงการฟุตบอล แล้วก็ เอาเสื้อทีมชาติไทยมาฝากผมด้วย แล้วก็ ลูกฟุตบอลโอ้โหแบบประทับใจนะในฐานะที่คนชอบฟุตบอลนะครับ ก็เป็นอีก session ดีๆ แล้วก็ผมก็พาไปเลี้ยงข้าวตอนเที่ยง ก็ได้อัปเดตกันเรื่องฟุตบอลไทยเรื่องอะไร ซึ่งก็ยังอยู่ใน passion ผม แล้วก็มีโปรเจกต์อะไรหลาย ๆ อย่างที่น่าตื่นเต้น ยังชวนผมทำเลยเดี๋ยวต้องลองพิจารณาดูนะครับว่าคือฟุตบอลมันเป็น มันเป็น hobby มันเคยเป็นความฝันผมตรงนี้ดีกว่านะว่าตอนนี้มันก็กลายเป็นงานอดิเรกที่สำคัญของผมอันหนึ่งนะครับ โอเค วันนี้คงแบบชิวๆนะจริงๆ ถ้าใครฟังตรงวันเนี่ย วันนี้ตอนเช้าก็มีกิจกรรมอีก คือทำ book club ที่ผมเคยเล่าให้ฟังนะครับ book club เนี่ยจะเจอกันสัปดาห์ละ1เอ้ยโทษทีเดือนละครั้งนะครับ ก็เริ่มสนิทสนมคุ้นเคยกันมากขึ้นเรื่อยๆ เริ่มคุ้นหน้าคุ้นตากันมากขึ้นเรื่อยๆ แล้วก็เราก็เตรียมหนังสือกันไปเต็มที่นะครับ เพื่อไปอัปเดตนะครับ เราก็เชิญนักเขียนมาด้วย สำหรับมาพูดคุยมาแลกเปลี่ยนแล้วก็เผื่อจะขอลายเซ็นนะ ผมก็ซื้อหนังสือของนักเขียนท่านนั้นแจกนะครับ ตอนบ่ายพรุ่งนี้ก็มีงานของคณะต้องเข้าไปทำแผนยุทธศาสตร์อะไรเงี้ยก็ว่ากันไปครับ ก็สนุกสนานทำงาน 7 วันนะครับ แต่ผมไม่ถือว่าเป็นงานนะ ผม enjoy ผมก็สนุกนะครับ โอเค วันนี้คงประมาณนี้ก่อนแล้วกันนะครับ แล้วเราพบกันใน episode ถัดไปนะครับ สวัสดีครับ
Nopadol's Story, a life changing story.